เหตุให้ไปนรกสวรรค์ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการ และไม่ละมลทินสามประการ ย่อมจะถูกเก็บไว้ในนรก เหมือนถูกขังฉะนั้น ธรรมสามประการเป็นอย่างไร คือ 1. เป็นผู้ทุศีล และไม่ละมลทินแห่งความเป็นผู้ทุศีล 2. เป็นผู้ริษยา และไม่ละมลทินแห่งความริษยา 3. เป็นผู้ตระหนี่ และไม่ละมลทินแห่งความตระหนี่ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลประกอบด้วยธรรมสามประการนี้ และไม่ละมลทินสามประการนี้แล จะต้องตกนรก เหมือนถูกนำไปฝังไว้ฉะนั้น ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการ ละมลทินสามประการ ย่อมจะประดิษฐานบนสวรรค์ เหมือนถูกนำเอามาวางไว้ฉะนั้น ธรรมสามประการเป็นอย่างไร คือ 1. เป็นผู้มีศีล และละมลทินแห่งความเป็นผู้ทุศีล 2. เป็นผู้ไม่ริษยา และละมลทินแห่งความริษยา 3. เป็นผู้ไม่ตระหนี่ และละมลทินแห่งความตระหนี่ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการนี้ และละมลทินสามประการนี้แล ย่อมจะต้องได้ขึ้นสวรรค์ เหมือนกับเชิญไปวางไว้ฉะนั้น